เพราะจู่ๆผมก็ได้ยินเสียงพลุแตกอยู่ใกล้ๆหู วีดบึ้ม แล้วก็ตามมาด้วยเสียงกรีดร้องเสียงหลงของแม่ ขณะที่ผมกำลังงงงันจับทางไม่ถูกว่าอะไรเกิดขึ้นนั้น ก็มีเด็กชายราว 5-6 คนวิ่งลอดออกมาจากซอยข้างๆ พวกเขาถือธูปไว้ในมือข้างหนึ่ง ส่วนอีกข้างหนึ่งถือพลุชี้มาที่แม่ผม แล้วก็พากระโดดโลดแล่นตัวลอยส่งเสียงฮาลั่น ตอนนี้ผมถึงได้รู้ว่า เจ้าเด็กวายร้ายกลุ่มนี้นี่เองที่ใช้พลุดอกไม้ไฟมายิงใส่พวกผม นี่เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นของละครชั่วร้ายเท่านั้น พอเจ้าเด็กวายร้ายกลุ่มนี้แน่ใจแล้วว่าครอบครัวเราไม่สมประกอบที่พิการก็มีบางคนก็บ้า ที่เหลืออยู่ก็ยังเป็นเด็กเล็กที่ไม่สามารถรับมือได้ พวกเขาจึงพากันยกพวกมาเล่นโดยสมมุติว่าครอบครัวเราเป็นข้าศึกในจินตนาการของพวกเขา พอเริ่มทำศึก พวกเขาก็ตั้งหน้าตั้งตาเล็งพลุมาที่เท้าพวกเรา วีดบุ้ม วีดบุ้ม เมื่อศัตรูอยู่ใกล้ตัว ไม้เท้าของพ่อจึงไม่ทรงอานุภาพอีกต่อไป เสียงหัวเราะของเด็กๆ คละเคล้ากันท่ามกลางเสียงร้องไห้อย่างหวาดกลัวของน้องๆ และเสียงหวีดร้องอย่างเสียขวัญของแม่ นี่คือความอัปยศที่เกิดขึ้นณผืนแผ่นดินแห่งนี้ ขณะที่พวกเราต่างกระโดดหลบพลุดอกไม้ไฟที่เล็งมากันอย่างอลหม่าน พ่อก็บอกให้เอามือขึ้นปิดหู หัวตัวเองเอาไว้แล้ววิ่งกลับไปข้างหลัง แต่ยิ่งพวกเราพยายามหลบหนีกันเท่าไหร่ ก็ดูเหมือนว่าจะช่วยเพิ่มความฮึกเหิมให้แก่ฝ่ายตรงข้ามได้มากขึ้นเท่านั้น พลุดอกไม้ไฟยิงสนั่นรัว เสียงพลุที่ดังระเบิดขึ้นแต่ละนัด แทบจะทำให้หัวใจหยุดเต้นเลยทีเดียว จนกระทั่งพวกเราหมดเรี่ยวแรงที่จะหนี เสียงหัวเราะของเด็กๆจึงค่อยๆแว่วห่างออกไป เด็กชายวัย 6-7 ขวบอย่างผม ก็เริ่มรู้จักคำว่าศักดิ์ศรีแล้ว พอเห็นพวกเขารังแกพวกเราอย่างไร้เหตุผลเช่นนี้ น้ำโหก็เดือดพล่านอยู่ในใจ แต่พ่อห้ามพวกเราเสมอไม่ให้ต่อปากต่อคำกับใคร ถ้ายิ่งถึงกับลงไม้ลงมือวิวาทกันแล้วยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่ ก็พวกเราอยากเกิดมาเป็นลูกขอทานทำไมล่ะ เด็กพวกนี้ล้วนแต่เป็นลูกผู้ดีมีเงิน ถ้าไปทำอะไรผิดใจพวกเขาแล้ว อาหารมื้อหน้าของพวกเราล่ะ จะทำกันอย่างไร พวกเราจึงต้องอดทนก้มหน้ายอมรับสภาพอย่างเงียบๆ แล้วแต่ก้อนหินที่จะปามาว่าจะโดนที่ตัวเราบ้าง ที่หน้าบ้าง จนพวกเด็กๆเริ่มเบื่อกันไปเอง แต่ยังดีที่ผู้ใหญ่บางคนเวทนาพวกเรา อุตส่าห์กลับไปบ้านนำอาหารมาให้ พวกเราเหมือนคณะละครสัตว์ที่พอการแสดงจบลง ก็ยืนรอรับรางวัลด้วยความเบิกบานใจ เมื่อพวกเขาได้รับความสนุกสนาน พวกเราก็ได้รับรางวัลเป็นเศษอาหารที่เหลือทิ้ง อะไรคือสิ่งที่เรียกว่าศักดิ์ศรี สำหรับผมแล้วมันก็คือคำคำหนึ่งที่มีอยู่ในหนังสือแบบเรียนเท่านั้น กว่าผู้คนจะแยกย้ายกันไป ฟ้าก็มืดแล้ว พวกเราเหนื่อยกันแทบตาย แต่ยังหาสุสานที่พักพิงไม่ได้ ได้แต่รีบหาต้นไม้ใหญ่เป็นที่พัก แล้วนำเศษอาหารที่ได้มาแบ่งกันกิน คืนนี้อากาศชื้นมาก หมอกลงจัด แล้วพวกเราต้องนอนกันกลางแจ้งอย่างนี้ ทำให้นอนหลับไม่สนิทนัก โดนน้ำค้างจนต้องตื่นกลางดึก ผ้าห่มก็ชื้นตั้งแต่หัวค่ำ ผมได้แต่หวังว่าดวงอาทิตย์ในยามเช้าของวันรุ่งขึ้นนี้ จะช่วยนำความอบอุ่นมาสู่พวกเราบ้าง